จริงๆ ฉันไม่ได้เจอหลี่จิ๋วในวันนัดบอดเลย และครอบครัวของฉันก็ไม่เคยพูดถึงเธออีกเลย นี่คือครั้งแรกที่เราพบกัน น่าเสียดายจริงๆ ที่ไม่ได้คู่กับเธอ แม้ว่าเธอจะไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีชื่อเสียง แต่หุ่นของเธอก็ดีมากเลยล่ะ คุณลีดีใจที่ได้พบกันอีกครั้งนะครับ ฮะ อีกครั้งเหรอ เออ ใช่ คุณเซิน คุณคงไม่ได้เมาใช่ไหมล่ะ ฉันจำได้ว่าฉันทิ้งคุณไปนะ ในวันนัดบอดน่ะ นี่คือครั้งแรกที่เราเจอกันต่างหาก ฮะ ครั้งแรกที่เจอเหรอ แล้วทำไมนายน้อยเซินถึงบอกว่าไม่ชอบเธอล่ะ สรุปแล้วใครโกหกกันเนี่ย เออ คุณลี คุณอาจจะจำผิด ก่อนหน้านี้เรามีนัดบอดกันตั้งหลายครั้งเลย ใช่แล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะต้องโกหกนี่ ฮะ ดูเหมือนคุณซูจะชอบเก็บขยะมากเลยสินะ ลีจิว ฉันไม่สนว่าเราเคยพบกันมาก่อนหรือเปล่า คุณเซิน คุณถูกคู่นัดบอดทิ้ง คุณรู้สึกยังไงล่ะ นั่นก็เหมือนวิธีทิ้งขยะนั่นแหละนะ นี่ลีจิว โห ลีจิวพูดเก่งมากจริงๆ ฉันหาวคงจะมั่นใจว่าลีจิวจะวิ่งตามเขาน่ะสิ ถ้าฉันเป็นลีจิว ฉันก็คงจะตามคนที่หล่อที่สุดอยู่แล้วล่ะ ลีจิว ฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบฉัน ฉันขอโทษเรื่องจดหมาย ฉันเศร้ามาก และก็เสียใจมากเลยนะ เสียใจเหรอ ฮะ ฉันคงจะเชื่อเธอไม่ได้หรอก นี่เธอ ลีจิว เธอทำมากเกินไปแล้ว ดูสิ่งที่เธอทำสิ ฉันรู้ว่าเธอไม่มีความสุข เพราะว่าฉันไม่ได้เข้าข้างเธอ แต่เธอก็ไม่เห็นจำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ ฉันพนันได้เลยว่าคู่ฝ่ายชายของหลี่จิวน่ะ จะต้องไม่ใช่ผู้ชายที่ดีแน่ เธอถึงได้โกรธขนาดนี้ เธอคงจะอิจฉาฉันแน่ๆเลย นั่นเลยเป็นเหตุผลที่เธอกลับมาคนเดียวสินะ เออ ขอโทษนะครับ ขอโทษที่เรามาสาย พวกคุณกำลังพูดถึงผมหรือเปล่านะ มีอะไรให้ผมช่วยไหม เป่ยซือฉี อะไรกัน หลี่จิวคู่กับเป่ยซือฉีเนี่ยนะ ไง คุณเฉิน คุณเป่ย ฮะ ก็แค่นักแสดง มีอะไรดีกัน นี่คือคุณเซินสินะ คนที่เธอนัดบอดด้วยเหรอ ฮะ น่าอายชะมัด นี่คือครูบอร์ดของเธอจริงๆเหรอ ฉันไม่เห็นจะมีความสุขกับสิ่งนี้เลย เอ๊ะ เหมือนเขาจะโกรธแล้วก็อิจฉาด้วยนั้น ใช่ไหมเนี่ย